สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ มาพา ผู้ชมทุกท่านครับ พาไปเดินทางเส้นทาง กรุงเทพ บางซื่อครับ สถานีหัวลำโพงบางซื่อมารับชมกันเลยว่าค่าตั๋วค่าเดินทางเป็นยังไงครับ สองที่ สี่บาท ทางทอนหนึ่งบาทนะครับ ขอบคุณครับ ได้
ประเทศไทยกินมั่งเสียมั่ง
ซื้อตั๋วจากหัวลำโพงไปบางซื่อนะครับสองบาท ถูกมากๆถูกโคตรๆเลย <laughs> พูดไปสุภาพนะฮะ
ถูกกว่าที่เราไปขึ้นบางซื่ออีก
ขึ้นรถไฟสายสีน้ำเงินมานี่สี่สิบสองบาทนะฮะสองคนก็ แปดสิบสี่บาท แล้วก็ใช้เวลาประมาณสี่สิบกว่านาทีนะฮะ อันนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ
ไปกดน้ำ
มาถึงแล้วนะฮะ
ไปกดน้ำหน่อย
เดี๋ยวเราดูขบวนชานเมืองนะครับที่สามหนึ่งสาม
ไปกดน้ำหน่อยหนู จะอึ
น่าจะเป็นกรุงเทพภาชี กรุงเทพบ้านภาชีนะครับขบวนนี้
ไปกดน้ำก่อนหนูจะอึ
สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
ไปเลยค่ะ วันนี้ birthday
กรุงเทพชุมทางบ้านภาชีนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีค่าตั๋ว สองบาทสองบาท ก็ <laughs> ถูกจริงๆครับถูกจริงๆอ่าเด็กหิวน้ำแล้วครับ
ซื้อน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ ไปซื้อน้ำก่อนได้ไหม จะอึจะอึ
มีตู้กดน้ำให้ด้วย
โปรดทราบขณะนี้เวลาประมาณสามนาทีได้จากขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่เก้ากรุงเทพปลายทางเชียงใหม่จอดเทียบขบวนบริเวณชานชาลาที่สามออกจากสถานีกรุงเทพขอบคุณค่ะ Attention please. The station train number nine for Bangkok to Chiang Mai will depart in two minutes. Passenger for Ratchada this train, please board the train at platform number three. Thank you.
หกบาทนะคะ
จะบอกว่า นี่ในรอบยี่สิบปีนะครับที่ผมจะขึ้นโดยสารรถไฟนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ปีสี่สามสี่สี่นี่ผมเพิ่งขึ้นไปล่าสุด อันนี้ปีหกสี่ครับใกล้หมดปีแล้วด้วย วันนี้มีงานเทศกาลเอ่อมีงานนิทรรศการนะครับแล้วก็โชว์ รถจักรไอน้ำมาจอดอยู่ที่นี่สองคันนะครับ สวยงามผู้คนมา เยอะมาก คันนี้ครับที่เราจะขึ้นชุม รถไปบ้านภาชีนะครับ ตั๋วสองบาทนะไปสองคนก็สี่บาท เดี๋ยวถามเจ้าหน้าที่ก่อน อันนี้ใช่คันนี้ไหมฮะ ขึ้นขึ้นตู้ไหนก็ได้ ขอบคุณครับ ขึ้นตู้ไหนก็ได้นะครับลงแค่บางซื่อ กรุงเทพบ้านภาชี แต่เราไม่ได้ไปบ้านภาชีนะ เราจะไปแค่บางซื่อ จอดรถไว้ที่บางซื่อนะครับ อันนี้เป็นตู้เขียวครับตู้เขียว ตู้เขียวสแตนเลส รถออกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ เราก็เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่ง กินลมชมวิวกันก่อน ข้างๆนี้เป็นรถกรุงเทพฉะเชิงเทรานะครับ ก็กำลังจะออกเหมือนกัน วันนี้มีช่างภาพ แล้วก็ กองถ่ายครับ เยอะมาก เต็มเลย เราก็มารีวิวครับขึ้นรถไฟ สองบาทนะครับ ถูกมากๆต้องบอกว่า ทำไมขาดทุนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ อ่าเดี๋ยวเราขึ้นตู้นี้กันดีกว่า ตู้เขียวหรือจะขึ้นตู้แดงดีอ้าวเดี๋ยวไปขึ้นตู้แดงดีกว่า เดินไปอีกหน่อยนะโอ้ลังเลมีลังเล เราก็ถ่ายลากๆยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูตู้เขียวก่อนดีกว่าแล้วค่อย เดินยาวๆไปอีกตู้น่าจะได้อยู่ ครับเดี๋ยวขึ้นกันเลยเอาขึ้น ให้เด็กขึ้นไปก่อนนะครับ โอ้ นี่เป็นภายในตู้เขียวนะครับ เดี๋ยวก็เดินไปให้เดิน ชม บรรยากาศข้างในนะครับ ครับทริปนี้ก็พาพวกเรามาเดินชมภายในตัวรถเขียวนะฮะเดินออกมาจนถึงสาย ตัวรถตู้สีแดงชั้นสามนะครับ ซึ่งคันนี้ก็จะไป บ้านภาชี กรุงเทพบ้านภาชีนะครับ ระหว่างนี้เราก็ เลือกที่นั่งกันเพลินมากครับ เพราะว่ามันว่างเยอะ ก็ชมเนี่ยบรรยากาศภายในตู้ชั้นสาม คลิปนี้ก็ พามารับชมการจะเดินทางกับรถไฟครั้งแรกของเด็กด้วยนะของผมด้วยในรอบ ยี่สิบ ปี นี่มาดูบรรยากาศรอบตู้กันก่อน ที่เราเห็นอยู่นะฮะเนี่ยมีป้ายมีอะไรบ้างระวังสะพานนะฮะห้ามยื่นคอไป อันนี้รถ อัลสตอมที่จะพาเราไปบ้านภาชีครับกำลังเชื่อมขบวนอยู่ อัลสตอม สี่สองสองห้า นะครับ นี่ครับเชื่อมเสร็จแล้วกรุงเทพ บ้านภาชีพร้อมที่จะพาเราไป แต่เราไปแค่บางซื่อนะครับ ส่วนทริปการเดินทางนั้นก็รอคลิปหน้านะครับ อย่าลืม คอยติดตามชมคลิปหน้านะครับ ตอนต่อไปเนี่ยตู้ชั้นสามที่เรานั่งกันอยู่คือตู้นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขณะนี้รถออกแล้วครับ รถไฟเคลื่อนตัวแล้วนะครับ